เรื่องอะไรกันไปก็ถามไปถามมาเรื่องเพลงหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว คราวนี้ก่อนที่ผมจะออกคลิปออกมาเนี่ย ผมก็สืบเสาะก่อน หาข้อมูล หาเรื่องจริงว่าเอ้ยเพลงนี้มันมีการฟ้องกันด้วยเหรอมันมีลิขสิทธิ์กันด้วยเหรอเพราะว่าเพลงนี้เพลงเก่าของสังทองสีใส และมันมีคำสร้อยคล้ายกัน เนื้อหาสาระเหมือนกันแต่ดนตรีหรือว่า เนื้อเพลงอาจจะเบี่ยงเบนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ความหมายคล้ายๆกันหมายความว่าตัวเองขี้เหร่แต่ไปเปรียบเทียบกับนักร้องคนดังในยุคนั้นอะไรเงี้ยแบบสังทองเขาร้องหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวสังทองจริงนะเนี่ยอะไรเงี้ยจะไปทางไหนใครก็หาผมประหลาดพอเห็นหน้าผมชัดๆอีคุณสมบัติใช่ไหมเนี่ย นะฮะแล้วก็ตลกเขาก็มาเล่นกันเอามาเล่นกันหลายคณะแล้วก็รู้สึกว่า ลิเก กลุ่มลิเกเนี่ยจะเป็นคณะอะไรผมไม่ทราบ คือโอบะเสียงเนอเนี่ยไปนั่งดูลิเก ตอนนั้นยังไม่เข้ามาเล่นตลกคณะยาวอยุธยา กับพี่ยาวเนี่ย โอบะไปดูลิเกเพลงนี้มุกนี้มันขำดี ก็เอาเพลงนี้ มาร้อง ที่ในวงของพี่ยาว ก็หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวโอบะก็จะร้องมีผมคนเดียวรู้หรอจริงเนี่ยเมื่อวานผมไปสุพรรณเมื่อวานผมไปสุพรรณสาวๆชี้กันเอ๊ะนั่นอลิสมันใช่ไหมเนี่ยมันก็เปลี่ยนเนื้อกันตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เปลี่ยนกันไปแล้วมารุ่นแจ๊สก็อาจจะเปลี่ยนเนื้อไปบ้างมีณดงณเดชน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่เคยฟังแจ๊สร้องนะแต่ผมเคยฟังสังทองร้องแล้วก็พวกตลกเขาเล่นเล่นกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ขอพี่ยาวไหม ผมอยากให้ ทุกท่านนะครับ วิเคราะห์แล้วก็คิดว่า มันเป็นของใครกันแน่ เขาแต่งหรือไม่ แต่เนื้อเพลงเนี่ยมันแต่งกันได้แต่ทำนองเนี่ยมันคือ ทำนองเดียวแต่ร้อยเนื้อ เหมือนตลกที่เอาคนนู้นมาเล่นคนนี้มาเล่นเนี่ยเอ้ยมันมีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอเราก็คิดในความรู้สึกเราถ้าเกิดมันมีลิขสิทธิ์เนี่ยผมฟ้องร้องดาราตายเลยเอาท่าเต้นผมไปเต้นผมคิดมุกละร้อยเลยนะอย่างน้อยผมต้องได้ 17,000 นะเนี่ยอ้าวใช่ไหมฮะคราวนี้เรามาคิดดูเอ้ยตลกไม่มีลิขสิทธิ์นี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ทางปัญญาอยู่แล้ว มันมีคดีถึงอาญาเลยนะจะบอกให้แต่ตลกเนี่ยมุกตลกเนี่ย ไอ้คนนู้นก็เอาไปเล่นคนนี้ก็เอาไปเล่นเหมือนกับอย่างพี่เป็ดเนี่ยขอเอ่ยชื่อพี่เป็ดหน่อยพี่เป็ดเขาสร้างตลกเดอะคอมเมดี้ใช่ไหมฮะก็เอาตลกพวกผมหรือว่ารุ่นเก่าๆรุ่นพี่โน้ตรุ่นพี่เด๋อรุ่นป๋าเทพรุ่นป๋าเด่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปเล่นก็ไม่มีการฟ้องร้องกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วผมก็งงเอ๊ะทำไมมันถึงขึ้นถึงลงถึงศาลเลยเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วมั้งและอีกอย่างหนึ่งเพลงนี้โอบะเอาเข้าไปร้องในวงพี่ยาวซึ่งพี่ยาวก็ไม่ได้ร้อง ลูกน้องร้องเองหมด และพี่ยาวถามว่าพี่ยาวเป็นคนแต่งหรือไม่ผมก็ไม่ทราบว่าพี่ยาวแต่งหรือเปล่าแต่เนื้อเพลงพวกนี้ผมได้ยิน คุ้นหูมากๆคือตลกนี่มันไหลเลื่อนไปเรื่อยมันก็แต่งคนไหนดังยุคนี้ยุคนั้นอะไรเงี้ยมันก็แต่งร้องไปเรื่อย แจ๊สอาจจะไม่รู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเก่าของสังทองสีใส นะฮะหรือว่าเป็นเพลงของใครคือแจ๊สเนี่ยเข้าใจว่าได้ข่าวว่าแจ๊สเคยให้สัมภาษณ์พี่ยาว่า จำมาจากวงพี่ยาว อันนี้ยืนยันใช่ หลักฐานแน่นชัดเจนของพี่ยาวแน่นอนมุกตลกอันนี้คือของพี่ยาวผมยอมรับว่าใช่พี่ยาวก็เล่นกันมาผมก็เคยดูเคยรู้เคยดูอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเพลงใช่เหรอใช่ของพี่ยาวหรือเปล่า มันก็ <laughs> ไม่รู้ว่าใครจำกันมาผมพักรักจำอ่ะตลกกันนะมันก็ ถ้าเป็นผมร้องคงไม่ดังครับผมหน้าตาดี อย่างแจ๊สเนี่ยหน้าตาเขาอักขระสกอยเด็กแว้นมันก็ตรงข้ามอ่ะคือตัวเขามันเป็นอย่างเงี้ยมันขี้เหร่คือเปรียบเทียบหน้าผมเหมือนณเดชน์ใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นดังพอดังปั๊บมันก็มีปัญหาแล้วถ้าเกิดมันไม่ดังล่ะ ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้เข้าข้างใครที่ผมออกมาเนี่ยไม่ใช่มาปกป้องแจ๊ส ผมออกมาเนี่ยไม่ได้มาต่อกรมาลบลากับพี่ยาวไม่ใช่ผมอยากให้สังคมได้รับรู้ว่า ที่มาของเพลงเนี่ย มันมาอย่างไง แล้วถ้าหากว่าโอบะเสียงเหน่อไม่เอามาร้องในคณะพี่ยาวมันจะมีมุกนี้เกิดขึ้นไหม แล้วถามโอบะว่าเอามาจากไหนโอบะก็ตอบผมเต็มๆเลยว่าเอามาจากลิเกก็แสดงว่ากลุ่มลิเกเนี่ย อาจจะเอามาจากพี่เปียกสังทองสีใสก็ได้เพราะเนื้อมันร้องฟ้องอยู่แล้วและหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวคือชื่อเนื้อเพลงอันเดียวกันนี่นะครับไม่เชื่อท่าน search เขาเรียกอะไร Google ใช่ไหมฮะ search ดูได้เลยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวสังทองขึ้นป้องมาเลยสมัย2525ปี2525เนี่ยครับที่มาที่ของเพลงก็เพลงเป็นอย่างนี้ครับ
แต่คือประเด็นในตัวเนื้อคลิปเองที่อาชูษีออกมาพูดเนี่ยมันค่อนข้างมีคำรุนแรงอะค่ะ มีคำหยาบคำอะไรเหมือนกัน
ถามว่าแรงไหมผมกราบขอโทษท่านผู้มีเกียรติประชาชนทั่วประเทศ แรงครับแต่ถ้าถามผมว่าภาษาตลกเนี่ยท่านไปดูตามคาเฟ่มันมีคำแบบนี้เยอะแยะแต่มันไม่เหมาะสมที่จะเอาออกมาในสื่อซึ่งตอนนั้น ผมมีนัยยะแอบแฝงที่ผมพูดคำนี้ออกมาถ้าเกิด ภาษาตลกตลกจะเข้าใจผมนักแสดงที่สนิทกับผมจะเข้าใจผมแต่ประชาชนชาวบ้านอาจจะไม่รู้อาจจะเป็นการรุนแรงอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยแต่ถ้าเกิดวงการบันเทิงจะรู้ว่านิสัยสันดานชูษีเป็นยังไงคือทุกคนต้องออกแล้วต้องคิดแล้วเอ้ยเอาแล้วชูษีด่าทั้งคู่แน่นอนทะเลาะกันทำไม ฮะ ทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไร เราเป็นศิลปินตลกเนี่ย ทุกแขนงเลยศิลปินว่าจะเป็นดารานักร้องเขาอิจฉาพวกตลกนะ อิจฉานี่ไม่ได้ริษยานะครับเฮ้ยตลก มันรักกันวิดูดิเวลาใครเจ็บป่วยใครตายมันไปช่วยกันวะแล้วทำไมมาทะเลาะกันเรื่องแบบนี้มันคืออะไร
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลัวว่ามันแบบจะทำให้วงการตลกสั่นคลอนคนนี้ทีคนนั้นทีที่
แต่หลายคนมองว่า มันจะกลายเป็นการแบ่งฝ่ายของตลก
ใช่กลัวไหมคะ
มันไม่มีการแบ่งฝ่ายหรอกครับ ตลกไม่มีการแบ่งฝ่ายรักกันทุกคนไม่ว่าใครแล้วแต่อย่างผมเนี่ยก็เคารพ ด้วยความเคารพพี่ยาวด้วยความรักน้องแจ๊ส แล้วที่ออกมานี่ไม่ใช่ไอ้ตรงนั้นผมตั้งใจอัดคลิปไปเล่นๆคราวนี้ผมไม่คิดว่าเฮ้ยกระแสแรงมากเลยคนเข้าไปไลค์เข้าไปดูกันหูยเป็นแสนๆน่ะ ผมก็รู้แล้วว่ามัน ที่ผมออกมาเนี่ยมันมีทั้งคนรักคนเกลียด แต่ผมก็ยอมใครจะเกลียดผมผมก็ไม่ว่าใครจะรักผมผมก็ขอบคุณนะครับแต่ผมอยากจะให้สังคมได้รับรู้ว่าไอ้เพลงหล่อไอ้หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวของแจ๊สเนี่ยที่มาที่ไปมันมาอย่างไงแล้วใครเป็นคนแต่ง มันมีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ ก็อย่างเงี้ย
อา หลังจากนั้นอาได้คุยกับน้ายาวหรือยังคะ
เขาไม่โทรหาผมอยู่แล้ว
หลังจากเกิดเรื่องมีติดต่อ
ก็มีโทรไปหาโอบะ
ค่ะ
ว่าไอ้สีด่าโทษด่าผมเละเลย คือที่เรา เอาอัดคลิปออกมาเนี่ยผมกะให้พวกตลกได้ดูกันไม่คิดว่าคนจะแชร์กันไม่รู้กี่แสนกี่แสนอะไรเงี้ย คือ <laughs> นัยยะแอบแฝงของผมอะจริงๆแล้วเนี่ย คือทะเลาะกันทำไม เราเป็นตลกอาชีพเดียวกัน แล้วหลายสาขาอาชีพเขาอิจฉาพวกเราอะแล้วเราสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนน่ะ ความดีเรามีอยู่เยอะเลยอะแล้วก็ไอ้ที่เรื่องนิดเดียวเนี่ยทำให้คนยี่ ตลกโธ่อาชีพเดียวกัน
เรื่องนี้
ภาษาบ้านๆมันก็กัดกันอะไรเงี้ย
เรื่องนี้จะมีกาวใจใครเป็นแบบกาวใจให้มากลับมาเหมือนเดิมไหมคะ
ผมชูษี เชิญยิ้มใครจะเกลียดผมหรือว่าจะรักผมผมก็ขอขอบคุณผมไม่โทษไม่โกรธผมออกมาแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบตัวผมเอง ผมขออย่างเดียวด้วยความเคารพยิ่งพี่ยาว และก็ด้วยความรักแจ๊ส ชวนชื่นเหมือนน้อง ผมขออย่างเดียวเท่านั้นเอง อภัยกันเถอะครับ อภัยกันเถอะ มัน คุณจะฟ้องร้องหรือจะไม่ฟ้องผมไม่รู้ถ้าคุณฟ้องคุณก็ต้องจ้างเสียตังค์ให้กับทนายอีก ก็ปล่อยให้มันเด็กมันมาหากินไป ถ้าผมเป็นคนทวงบุญคุณคนเนี่ยตายแล้ว นุ้ยโหน่งเท่งเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีใครรู้หรอกว่าอยู่กับผมมาผมไม่เคยที่จะไปเห็นน้องดังเราก็ดีใจ เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ไม่ใช่ แบบเกรด A เกรด B ขอเป็นแค่ C ก็พอมีงานเรื่อยๆไม่ต้องสูงมากสูงมากตกแล้วมันเจ็บขอให้เรามีละครตลอดทั้งปีเราก็พอใจแล้วอะไรเงี้ยคือไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนเราไม่อะไรเราก็พอใจแล้วแหละอะไรเงี้ย
หลายคนมองว่าบางทีอา อะไรนะ
แรง
อายาวอย่างเงี้ยเกาะกระแสน้องแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาก็รู้สึกยังไงเพราะว่าเขาจะมาเกาะกระแสน้อง
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจผมไม่รู้จิตใจแกว่าเพราะอะไร ทำไมเราเอาพูดจากหลักความจริงเลยนะฮะ ทำไมเราต้องออกสื่อล่ะ เรื่องแค่นี้โทรคุยกันก็ได้ เฮ้ยแจ๊ดแหมดังใหญ่เลยนะ เอาเพลงตลกของพี่ไปใช้หากินจนดังเอ้ยขอบคุณที่บ้านเลยที่ว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าไหมทำไมต้องมาออกสื่อ ถ้าพี่ถามว่าพี่ยาวไม่อยากออกไม่อยากเกาะกระแสทำไมพี่ออกสื่อ ทำไมให้ประชาชนชาวบ้าน ได้รับรู้ว่าเรามาทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือจริงๆอาชูษีเองกับอายาไม่ได้มีปัญหาบาดหมางอะไรกันใช่ไหมคะเพราะว่าในตัวเนื้อคลิปเองค่อนข้าง เอ็นเอียงหรือคำพูดว่าไปทาง อายาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาว
ถามว่าบาดหมางไหมก็ไม่เคยบาดหมางไม่เคยทะเลาะกัน แต่ถามว่าเอ็นเอียงไหมผมตอบลูกผู้ชายผมเอ็นเอียง แล้วตลกร้อยทั้งร้อยผมกล้ายืนยันแล้วไปทางแจ๊สหมด ผมพูดแค่นี้ ผู้ใหญ่มากกับผมไม่สามารถที่จะออกแบบนี้ได้ผมยอมเสียสละ ผมอยากให้สังคมได้รับรู้ว่า คือผมไม่อยากให้มีใครผิดให้ถูกอ่ะ ผมอยากให้มีการให้อภัยกันมากกว่าไม่อยากว่าเฮ้ยคนนู้นผิดไอ้คนนี้ผิดถูกอะไรผมไม่ต้องการตรงนั้นน่ะไม่ต้องการตรงนั้น
แสดงว่ากลุ่มตลกก็มีการพูดคุยกันว่า
เยอะมากเยอะมากแม้กระทั่งบอลทั้งพี่ค่อมโทรมาเอาแล้วไอ้สีมึงเอาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็รู้นิสัยพวกพี่อยู่แล้วไงเขารู้อยู่พี่ไม่เคยทำให้รุ่นน้อง มาชี้หน้าด่าทุกคนเคารพหมดไม่ว่าจะเป็นเท่งเถิดเทิงนงชาชานุ้ยจตุรงค์หรือว่าจะเป็นใครแล้วแต่รุ่นน้องเนี่ยไม่เคยมาก้าวร้าวพี่แล้วพี่ก็ไม่เคยไปก้าวร้าวรุ่นพี่เด๋อป๋าเทพป๋าเด่นดอกประดู่อะไรอย่างเงี้ยเอาถ้าเกิดมีการฟ้องร้องนี่โถแล้ว มีโทษถึงจำคุกตลอดชีวิตเลยนะ เอามุกป๋าเด่นออกดอกประดู่มาเล่นเนี่ยเป็นร้อยๆมุกเลยนะพี่โถและเนี่ยง่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรเนี่ยสมไกกุ้งกิ่งอะไรเนี่ยตายนะโถและติดคุกตลอดชีวิตเลยนะป๋าเด่นฟ้องตายนะถ้าเกิดมีลิขสิทธิ์เนี่ย
อาเอาคลิปตั้งแต่อาถ่ายคลิปมาอย่างเงี้ยคือทางแจ๊สเองได้มีโทรติดต่อหรือพูดคุยกันไหมคะเพราะว่า
เมื่อกี้เนี่ยแจ๊สโทรหาพี่พี่ก็ไม่เคยโทรหาแจ๊สเลยเพราะพี่ไม่มีเบอร์แจ๊ส
อ่า แจ๊สว่ายังไง
มีแต่จิ้มโทรหาพี่พี่ศรีพ่อดมโดนด่าเละเลย ทำไมอ่ะก็ในโซเชียลหาว่าเป็นไอ้แก่หัวงอกมั่งอะไรอย่างงี้ไม่รับผิดชอบไม่อะไร สาธุครับท่านผู้ชมนะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พ่อดม80กว่าแล้วจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันนี้ตลกกันไป แจ๊ส ชวนชื่นถึงแม้เขาจะอักขระรูปร่างเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมกล้ายืนยันว่าเด็กคนนี้กตัญญูรู้คุณ เลี้ยงทั้งแม่เลี้ยงทั้งพ่อทั้งพี่ทั้งน้องทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งภรรยา แล้วพ่อดมเมียก็เยอะ แม่แจ๊สเนี่ยชื่อปลัดสนิทกับผมมากกว่าพ่อดมจะไปปล้ำบนรถบัสหางเครื่องบนเพลินพรมแดนเนี่ยลำบากแสนลำบากโตแกเล็กไง ผมกล้ายืนยันว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญูครับ ผมสงสารเขาผมถึงออกมาไงผมถึงออกมาผมไม่อยากให้ทะเลาะกันอะไรอย่างประมาณนี้ครับ
อาค่ะเมื่อกี้ที่พี่แจ๊คโทรมาพี่แจ๊คโทรมาว่ายังไงบ้าง
เออใช่
ขอบคุณน้ามาก แล้วผมเสียใจกับน้าด้วยทำไมล่ะ มีเด็กเข้ามาด่าน้าเต็มเลย <laughs> ผมบอกปล่อยเขาเถอะ <laughs> ปล่อยเขาเพราะว่าน้าเนี่ยคนรักเป็นหมื่นคนเกลียดเป็นแสนอยู่แล้ว คราวนี้น้ารู้น้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก่อนที่จะทำอะไรลงไปเนี่ยเราต้องมีข้อมูลจริง เราต้องสืบเสาะจริง เราต้องรู้จริงว่าเพลงนี้มันมาจากไหนมันมาอย่างไงใครเป็นคนร้องคนแรกใครเป็นคนแต่ง มัน <laughs> ไปถามตลกเถอะทุกเอางี้ว่าไปถามตลกเลยร้อยทั้งร้อยคือเพลงนี้ไม่มีใครมีไม่มีเจ้าของเป็นลิขสิทธิ์แน่นอนครับ
อันนี้อาอัดเมื่อวานเลยปะคะหรือว่าก่อนหน้านี้นานแล้ว
อัดเมื่อวานนี้5 ทุ่ม
เมื่อวานเลยใช่ไหมคะ
5 ทุ่มนั่งกินข้าวอยู่บ้านโอบะเสียงเดินแล้วจังหวะไปเจอโอบะพอดีโอบะบอกพี่ นี่กับพี่ยาวผมไม่รู้จะทำไงนะมุกนี้ผมเป็นคนเอาไปเล่นเองบอกเอ้าเหรอวะแล้วเองเอามาจากไหนวะครับผมจำมาจากลิเกดิ
จริงๆจริงๆอากลัวคนมองไหมคะว่ามันเป็นเรื่องของพี่แจ๊ดกับนายาวแต่
แล้วอาก็จะ
คนมองว่าอาจะแบบเกาะกระแสอะไรอย่างนี้เออ
ถามว่าก่อกระแสไหมชีวิตชูษีมันคงไม่ดังไปกว่านี้แล้วแหละถ้ามันดังมันดังไปนานแล้ว แหมมันจะไปเกาะกระแสอะไรชีวิตผมถามตลกถามศิลปินได้ว่าสันดานชูษีเป็นคนยังไง ผมเป็นคนจริงและคนตรงปากหมาด้วย ผมเป็นคนแบบชอบความถูกต้อง มันเป็นอย่างนี้ไงผมเนี่ยไม่งั้นผมงานล้นมือไปแล้วแต่ผมเป็นคนประจบสอพลอแล้วก็ไปถามศิลปินทุกคนดูได้ที่สนิทกับผมแล้วว่าผมเป็นคนยังไงผมไม่มีจิตใจชั่วร้ายกับใคร ผมไม่เคยทำร้ายใคร แต่ใครจะมาทำร้ายผมนะ ว่ากันไป
อาค่ะแล้วสมมติถ้าอายาวแบบว่า มามีเรื่องกับอาอีกอาจะว่ายังไงบ้างคะ
จะมีเรื่องอะไรกับผมอ่ะ
ถ้าเขาแบบว่ามีการฟ้องร้องเราแบบว่าเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจะว่ายังไงบ้าง
ฟ้องเรื่องอะไร อ๋อ ก็มันเรื่องจริงอ่ะมันเรื่องจริงอ่ะทำไงได้ความจริงมันปิดนิมิตอ่ะเราก็เปิดให้สังคมรู้ว่า คุณแต่งคุณต้องมีลิขสิทธิ์ดิถูกไหมถูกไหมครับแล้วเพลงนี้มันก็มีหลักฐานก็ไปกดใน Google ดูได้ว่ามันเป็นเพลงสังทองไหม แล้วก็เดี๋ยวให้ถ้าเกิดอยากจะรู้ข้อมูลจริงไอ้กุญแจดอกสำคัญเนี่ยโอบะเสียงเนอเนี่ยสามารถเป็นพยานได้เลยว่าผมเป็นคนเอามาเล่นในวงพี่ยาวโอเค ภาพหลักฐานชัดเจนในวิดีโอที่พี่ยาวออกข่าวไป มุกนี้เป็นของพี่ยาวจริงผมไม่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าพี่ยาวบอกว่าเพลงนี้เป็นของพี่ยาว ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าให้สังคมตัดสินแล้วกันให้ประชาชนตัดสินว่าใช่หรือเปล่า ครับสวัสดีครับ